ก็สวัสดีครับร้าน Maxcom ทูนะครับวิดีโอนี้เป็นวิดีโอผล test นะผม
จิมมี่
จะเป็นผล test เมนบอร์ดพร้อม ซี พี ยูนะครับ
เสร็จยัง
เมนบอร์ดจะเป็นเมนบอร์ด Gigabyte นะครับผม
ทำงานอ่ะ
โมเดลจะเป็น จี เอ เอช หก หนึ่ง เอ็ม ดี เอส ทู นะครับผม ซี พี ยู จะเป็น ซี พี ยู Intel Core ไอ ห้า นะครับผมจะเป็น สองสี่ศูนย์ศูนย์ เอส นะครับ แรมจะเป็น ดีดีอาร์สาม
มีงานให้ทำเร็วๆเข้า
นะครับกับหัวนะครับตัวนี้
หา ซี พี ยู บอร์ด ไอ ห้า Gen สิบ
นะครับ
มือสอง สามชุด
แลนเมาส์คีย์บอร์ดเปิดติดปกตินะครับผมเสียบเป็นการ์ดจอ
โค้ดเด็หาตามโค้ด
test ไปด้วยนะครับ จะเป็นการ test ลอยนะครับผม
โอคล็อกเซิร์ชอะไรพวกนั้น
SATA สามกิกนะครับ สี่พอร์ตนะครับผมเสียบเป็นเอส
เพราะเราจะมาใส่ร้านเกมของเรา
เอส ดีนะครับ เข้า Windows ยี่สิบสี่ pin เลี้ยงเมนบอร์ดนะครับ
ร้านเรา
แล้วก็ สี่ pin เลี้ยง ซี พี ยู นะครับผม
จากไปที่หนึ่งใส่
เอส เอ็น นะครับ
งาน
อี ศูนย์ ดี นะครับ ห้า ห้า อี เก้า เก้า สี่ อี ศูนย์ สาม นะครับ มาดูที่ส่วนของหน้าจอนะครับ เปิดติดปกตินะครับผม ค้นหาด้วย ซี พี ยู แซด นะครับ
ขายไม่ออก
นี่ครับ ซี พี ยู Intel Core ไอ ห้า สองสี่ศูนย์ศูนย์ เอส นะครับผม สี่ Core สี่ Thread
อะไรน้องเนย
นะครับ
ได้ยินนะ
หัวข้อเมนบอร์ดนะครับ Gigabyte นะครับ เอช หก หนึ่ง เอ็ม ดี เอสทู
เออ
นะครับผม ก็สินค้าเปิดติดปกตินะครับผม ผ่านนะครับ
ไม่